ผมอยู่ฟลอริดาเนี่ยเด็กไม่มีกล้ายุ่งเลยนะครับนะถ้าเด็กต่ำกว่า18นี่นะมึงติดไม่ได้ติดคุกนะมึงนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าเลยนะ นั้นเด็กที่ต่างประเทศเนี่ยไม่มีใครยุ่งกับมันหรอกมึงจะไปอะไรกันมึงก็ตามอะไรเรื่องของเด็กนะแต่ผู้ใหญ่ยังไม่ไปยุ่งเลยครับพ่อแม่เขาดูแลลูกเขาเองนะเราไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งไป ติดรถมาหรือไปรับรถก็ขับเด็กเดินข้างถนนแล้วคุณขับรถแวะรับเนี่ยไม่ได้นะครับเจอเด็กเดินอยู่ข้างถนนก็ต้องปล่อยมันนะถ้ามีอะไรที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะเองก็แค่โทรเรียกตำรวจให้เท่านั้นเองครับห้ามเลยครับหรือเด็กนี่เขามีชีวิตของเขาเขาจะเดินไปเรียนหรือเขาจะอะไรห้ามไปยุ่งเขาจะห้ามไปเสนอตัวที่ไป offer อะไรนี่ไม่ได้เลยนะครับเด็กแม่งแบล็กเมลตายเลยนะครับ คุณโทษคือสถานเดียวคือนั่งเก้าอี้ไฟฟ้านะครับแต่ที่ของเรานี่ทำไมมันกับเด็กนี่คือถ้าคุณมีเพศกับเด็กนะ มีเพศสัมพันธ์กับเด็กนะไม่ว่าก็เรื่องอะไรคุณตายอย่างเดียวครับถึงเด็กจะยอมเด็กจะยินดีพ่อแม่จะยินยอมไม่รู้มึงติดคุกมึงโทษนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าครับประหารชีวิตครับคนมันถึงกลัวไงคนมันถึงกลัวไงคือวันนี้ถ้าคุณมีอะไรกับเด็กไม่ว่าจะเรื่องอะไรจะเด็กยั่วอดใจไม่ไหวอะไรมึงโดนประหารชีวิตอย่างเดียว มันจะได้ตัดปัญหาไปเลยถ้ารู้เป็นเด็กมึงต้องอยู่ห่างๆไว้ไม่ต้องมาอ้างอะไรทั้งสิ้นผมมีเรื่องราวที่คลาสสิกมากนะผู้ชายนะขับรถเบนซ์500เปิดประทุนเนี่ยแต่ว่าเป็นเกย์รวยมากเลยเป็นลูกค้าร้านผมเนี่ยวันหนึ่งนะไม่รู้เรื่องราวเป็นมายังไงไม่รู้เด็กมันไปบอกพ่อมันว่า มันถูกลวนลามโดยผู้ชายคนนี้ลูกค้าผมเนี่ยขณะนี้นั่งรถไปด้วยกัน เชื่อว่าไอ้นี่แม่งต้องหนี ออกคิวบาไปอยู่ประเทศอื่นเลยทิ้งธุรกิจทั้งหมดเลยครับเพราะโทษคือตายครับคือบอกว่าไปลวนลามเด็กไม่รู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะเด็กมันไปฟ้องพ่อมันผู้ชายนะเด็กผู้ชายเนี่ยนะไอ้นี่หนีหัวซุกหัวซุนครับทิ้งธุรกิจทุกอย่างเลยครับเอาชีวิตรอดครับที่ดูดิกฎหมายมันน่ากลัวขนาดไหน กับเด็กนี่เพื่อนผมบอกเฮ้ยมึงเจอเด็กเดินอยู่ข้างถนนเสือกรับนะบอกทำไมอ่ะแล้วเด็กผู้ชายรับได้ไหมไม่ได้ทั้งนั้นผู้ชายผู้หญิงไม่ได้ ถ้ามันบอกมึงแม่งไปจับมือมันนะเยี่ยมันมึงเป็นการลวนลามนะเป็น sex harassment นะ เด็กผู้ชายก็ไม่ได้หรอวะไม่ได้มึงไป กอดเด็กผู้ชายไปจับตูดเขาไม่ได้เลยนะมึงไอ้เหี้ยที่นี่เขาโดนเนื้อต้องตัวกัน นี่คือเรื่องจริงว่ากูแต่งเรื่องเก่งเดี๋ยวชื่อมึงเด้งทำไมรอบกูบล็อกกันนะผมทำงานร้านอาหารบอกก่อนเลยโม้เลยครับนะเจ้าของร้านผมเป็นเกย์มีเพื่อนเกย์เยอะมากแล้วมึงไม่ต้องสมควรฟังมึงว่ากูโม้แต่งเรื่องนะมึงไม่ต้องฟัง Goodbye สาเล่าเป็นความรู้ให้ฟังเสือกกวนตีน คือ กฎหมายเขาแรงมากครับฟลอริดานี่เขาห้ามเพื่อนผมบอกมึงจะขับรถไปนี่นะวันที่ผมขับรถไปโรงเรียนเองเนี่ยได้ใบขับขี่เรียบร้อยนะ สั่งเลยนะเฮ้ยมึงอย่าไปยุ่งกับเด็กหรือว่าเสือกไปใจกว้างเจอคนแก่ล้มอยู่ข้างทางมึงอย่าเสือกจอดรถลงไปช่วยนะ มึงไม่ต้องยุ่งกับใครดีที่สุด นี่เพื่อนผมสั่งสอนเลยนะเจอคนแก่ล้มอยู่ข้างถนนมึงอย่าเสือกไปช่วยประคองมันนะเดี๋ยวมันบอกว่ามึงเป็นคนผลักมาล้มถ้ามึงทนไม่ไหวจริงมึงก็โทรเรียกตำรวจให้เขาแล้วกัน แต่อย่าเสือกไปสัมผัสเนื้อต้องตัวเขายืนให้ห่างๆเขาไว้ ถ้ามันทนไม่ไหวจริงอาจจะยืนบังแดดอะไรเขาได้ แต่อย่าเสือกเข้าไปอยู่ในระยะใกล้อย่าไปสัมผัสเนื้อต้องตัวเขาประเทศเรานี่ไอ้เหี้ยรถชนกันนี่แม่งปอเต็กตึงมานี่แย่งกันเอาศพถ้าตายแล้วนี่ไม่ต้องไปโดนตัวเขาเลยนะครับ เดี๋ยวมีหน่วยพิสูจน์หลักฐานก็มาเอง เขาจะต้องมาเก็บหลักฐานมึงไป ทำลายศพไปทำลายหลักฐานก็มึงจะโดนเอาเองนะญาติพี่น้องก็ฟ้องไม่คุ้มนี่ผมเล่าให้ฟังครับประเทศเราไม่มีอยู่แล้วนะครับเพื่อนผมสั่งวันนี้เลยสมัยก่อนผมไปอยู่ที่นั่นใหม่ๆเนี่ยเพื่อนผมไปรับไปส่งเช้าก็ไปส่งเย็นก็ไปรับกลับเรียนไปเรียนอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเพื่อนผมเป็นคนผู้ปกครองเลยครับ แต่พอวันหนึ่งครับผมจะต้องขับรถไปเองเนี่ยนะ มันสั่งเลยว่าเฮ้ย ห้ามรับใครกลับมาโดยเด็ดขาดเจอเด็กอยู่ข้างถนน หรืออะไรนี่ไม่ต้องไปเสือกเสลอนะ แล้วก็เจอคนล้มเจออะไรนี่ห้ามไปยุ่งกับเขา ทำได้ก็คือ แจ้งตำรวจเท่านั้น นายวันวัน เจออะไรที่มันไม่ชอบมาพากลมึงทำได้ก็คือโทรนายวันวัน เดี๋ยวที่เหลือเขาจัดการกันเองมึงไม่ต้องเสือกเสลอทำแบบเมืองที่เมืองไทยที่นี่คืออเมริกาจำไว้เพื่อน เด็กเดินอยู่ข้างถนนมันจะอะไรก็แต่มันจะหิวน้ำมาแล้วแต่มึงจอดรถลงไป มึงอาจจะซวยถ้าเด็กมันวิ่งเข้ามาในรถมึงเปิดประตูเข้ามาในรถมึงซวยแล้วจะบอกให้แล้วมึงเจอเด็กนั่งข้างถนนแล้วมึงจอดรถลงไปปุ๊บนะ เด็กมันเปิดรถมาเกาะจกมึงแล้วแม่งตะโกนโวยวายว่ามึงข่มขืนมันหรือมึงกำลังลวนลามมันนะ มึงแม่งมีสิทธิ์ติดคุกหัวโตจะบอกให้ แล้ววันนี้เด็กอเมริกันมันจะดีนะเด็กบางคนมันเด็กเกเรนะมันไถตังมึงด้วยดังนั้นถ้าเจอในที่ที่มันไม่สถานีนั้นห้ามจอดห้ามอะไรหมดมึงไม่ต้องเสือกเขาเลยเราเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาช่วยเองก็เรียนกันมึงว่าอย่าไปยุ่งกับเขาดีสุดปลอดภัยสุดนะ มึงเจอมันนอนกิ้งมึงขับรถเลยไปเลยแกล้งไม่เห็นซะเพราะคนแถวนั้นเขาเห็นเขาเดี๋ยวก็โทรเรียกนายวันๆมาภายในไม่เกิน5 ทีมึงไม่ต้องเสือกแต่บ้านเราแม่งดูครับฉะนั้นที่นู่นครับเจอเด็ก อยู่บ้านคนเดียวนี่ครับหรือเด็กมาเคาะประตูบ้านเนี่ยเขาไม่ให้เข้าบ้านนะมึงรู้เปล่ามีอะไรเปิดกระจกมามีอะไร จริงไหมเอาใครอยู่อเมริกาจริงเปล่าคุณไปเปิดเพื่อนบ้านลูกเพื่อนบ้านเข้ามาในบ้านคุณแล้วอยู่ในบ้านคุณ2 ต่อ 2ไอ้เหี้ยนั่นคุกแล้วนะมึงรู้ว่านั่นคุกแล้วนะจะบอกให้ เขานั้นเขาระมัดระวังตัวมากหรือคุณไปบ้านเด็กคนอื่นแล้วมันเขาอยู่บ้านคนเดียวไม่มีพ่อแม่อยู่นี่มึงเข้าไปในบ้านนี่ไอ้เหี้ยโอกาสติดคุกสูงมากเลยนะหรือว่ามีเด็กข้างบ้านมันขอความช่วยเหลือนะเขายืนรอนอกบ้านถ้ายิ่งคุณอยู่คนเดียวด้วยนะเด็กเข้ามาอยู่ในบ้านมึง2 ต่อ 2ไอ้เหี้ยคุกอย่างเดียวครับนั้นถ้าเกิดเราอยู่บ้านเยอะๆแล้วมีเด็กวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือมีคนอยู่เต็มไปหมดโอเคเนี่ย มึงก็ปลอดภัยใช่ไหมแต่ถ้า2 ต่อ 2นี่ครับ จะต้องมีคนรู้เห็นเลยนะไม่งั้นมึงแม่งมึงไปยุ่งกับเด็กกันไอ้เหี้ยอะไรกันนักหนามีโสเภณีเด็กมีคนไปชอบออฟเด็ก แล้วมีผู้อำนวยการไปยุ่งกับเด็กนี้มึงตายอย่างเดียวมึงตายแง่แง่ ไม่ต้อง มึงไม่ต้องมาแก้ตัวเลยว่า ด้วยความมึนเมาเลย คือเขาไม่มานั่งนะคือมึงรู้ว่าเด็กแค่นั้นพอมึงจะหน้ามืดตามัวมึงอะไรคุณจะต้องรู้เลยว่านั่นคือเด็กคุณจะต้องสถานการณ์ยังไงจะไม่ต้องไปยุ่งกับเด็กจะไปถูกเนื้อต้องตัวเขา ไม่ต้องไป offer ไม่ต้องไปพ่อแม่เขามีเพราะกฎหมายที่นั่นคือพ่อแม่จะต้องดูแลลูกจนนั่งจบ high school เป็นหน้าที่พ่อแม่เขาต้องดูแลลูกเขา มันไม่ใช่หน้าที่คุณที่จะต้องไปดูแลลูกคนอื่นนะครับกฎหมายเลยครับพ่อแม่ต้องดูแลลูกตัวเองจนต้องจบหลังจากมันเรียนจบแล้วมันไปขอเงินกู้รัฐบาลเรียนต่อแล้วที่เหลือมันก็รับผิดชอบตัวเองแล้วพอมันอายุ18หรือ20ผมจำไม่ได้แล้วครับ คุณก็ไม่ต้องดูแลมันแล้วมันก็ไปหางานทำไปรับจ็อบอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ว่ากันขนาดนั้นมันจะมีผัวมันจะอะไรแล้วแต่มันครับแต่ระหว่างที่มันยังเป็นเด็กอยู่พ่อแม่มีหน้าที่ต้องดูแลลูกครับนั้นเรามันเสือกอะไรไปยุ่งอะไรมันไม่ใช่หน้าที่พ่อแม่เขาพ่อแม่เขาก็ไม่เอาลูกมาฝากเราเป็นภาระด้วยเพราะมันเป็นกฎหมายบังคับว่ามึงต้องดูแลลูกมึงเองเพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีเหตุผลที่คุณจะไปยุ่งอะไรกับเด็กเขา ถ้าคุณไม่ใช่พ่อแม่คุณไม่มีควรจะไปเสือกนั่นคือกฎหมายของอเมริกาจบเลยปัญหาไม่มีเลยครับปัญหาที่เด็กโดนลวนลามลงพื้นไม่มีหรอกครับครูนักเรียนแม่งถึงเวลา เสียงออดดังออดแม่งเพ่นกันหมดแล้วลูกเฮ้วิ่งออกจากห้องเรียนไปละแต่บ้านเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นผอ.ล่อเด็กนี่นะไอ้ชิบหาย ไม่ต้องย้ายแล้วครับเอาเข้าคุกได้เลยครับไม่ต้องย้ายไม่ต้องตั้งกรรมการสอบแล้วอย่าจะชัดเจนขนาดนี้ก็ ส่งเข้าเรือนจำได้อย่างเดียว แล้วพิจารณาภายดีแล้วก็เอาถึงนัดวันเนี่ยจะนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าวันไหนคือไม่ต้องสอบไม่ต้องเฮียอะไรแล้วมึงรอเด็กจริงหรือเปล่าแค่นั้นจบเด็กจะปลอดภัยทันทีแล้วถ้ากฎหมายเป็นแบบนี้เด็กจะปลอดภัยทันทีเลยไม่มีใครยุ่งกับเด็ก เขามีชีวิตเขาแบบเด็กๆมันจะมั่วสุมอะไรมันเป็นเรื่องพ่อแม่เขามึงไม่ต้องเสือกมีอะไรที่มันไม่ชอบมาปรากฏมึงมีหน้าที่อย่างเดียวคือโทรแจ้งตำรวจครับเด็กมันมั่วสุมมีอะไรที่น่าสงสัยไม่แน่ใจคุณตำรวจมีตรงนี้มีกลุ่มวัยรุ่นผิดปกติมาก ตำรวจจะมาภายใน5 นาทีแล้วตำรวจจะเป็นก็ไปตรวจสอบยังเกิดอะไรขึ้นมันไม่ใช่หน้าที่คุณเพราะฉะนั้นเด็กถึงปลอดภัยแต่ประเทศเรานี่เอาลูกฝากติดรถคนคนนี้ไปไม่ได้นะครับจะเอาลูกไปเที่ยวไปฝากใครไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กปลอดภัยแน่นอนไม่มีใครไปยุ่งกับเด็กแต่เด็กกับเด็กเนี่ยเอาเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าผู้ใหญ่ไปยุ่งกับเด็กเนี่ยมันจะวุ่นวายมากนะอย่าเสือก ถ้าไม่ใช่พ่อแม่เขาอย่าเสือกแต่พอหนึ่งเด็กเขาโตแล้วเขาบรรลุนิติภาวะแล้วเขากู้เงินรัฐบาลเรียนเขาผ่อนเองเลยจบไปเขารับผิดชอบตัวเองได้หางานหาการทำได้สมัครงานได้เขาจะมี ไปยังมีผัวแก่อะไรก็เรื่องเขาแล้วอายุก็ครบแล้วเขาจะเลือกผัวรวยอะไรก็เรื่องของเขาแต่ว่าระหว่างที่เขายังเป็นเด็กอย่าเสือกไปยุ่งกับเขา